มองเขาดูเรา รู้เท่า รู้ทัน ช่วง เตือนภัยอุตสาหกรรมไทยในอาเซียน ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัจพิสารวานิช และธีรทัศน์อิสรางกูลณอยุธยา
สนับสนุนโดย สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม
สวัสดีครับอาจารย์อัดครับ
สวัสดีครับคุณธีรทัศน์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับผมลืมสวัสดีท่านผู้ฟังสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ สวัสดีวันเด็ก วันนี้วันนี้วันเด็กนะคำขวัญวันเด็กก่อนอ่ะผมถามอาจารย์ก่อนจำได้ป่ะจำได้ป่ะไม่งั้นผมฟ้องท่านนายกนะ
คำฟังมันเด็กฮะ จำไม่ได้ <laughs> บอกตรงๆจำไม่ได้
อ่าผมผมก็จำไม่ได้ผมจดมา
แต่ปีปีวันเด็กปีนี้มันเงียบๆของเขายังไง
มันยังไม่ถึงอาจารย์
อ๋อโอเคใช่
วันนี้มันเพิ่งวันแรกวันเด็กเขาเขาก็ถือว่าเสาร์เสาร์ที่สองเนี่ย
เอาวันนี้เออ สองสอง
เดี๋ยวเราออกจากห้องส่งไปเนี่ยไปดูว่าวันเด็กเป็นยังไงคำขวัญคือสามัคคีมีความรู้คู่ปัญญาคงรักษาความเป็นไทยใส่ใจเทคโนโลยี
โอ้โห
เป็นไงผมว่าคำขวัญวันเด็กเนี่ยมันสะท้อนความเป็นไปของของสังคมยุคนั้นๆนะอาจารย์
ครับ
เนี่ย
คือคือยังมีความเป็นไทยแต่ว่าก็ไม่ได้ละเลยเรื่องเทคโนโลยีที่จะต้องก้าวไปในอนาคตด้วย
ใช่ใช่ อันเนี้ย ผมยกตัวอย่างให้ดูคำขวัญของท่านจอมพลสฤษดิ์คำขวัญวันเด็กปีสองห้าศูนย์สองจะสะท้อนชีวิตของของเด็กในยุคนั้นๆเลยล่ะ
ผม
ขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็กที่รักความก้าวหน้าอย่างสมัยนี้เหมือนกัน
คือคือยุคไหนก็จะสะท้อนตรงนั้นออกมานะ
เออมันจะสะท้อน
อืม
วิถีชีวิตของของยุคนั้นๆเลย
ยุคนี้ก็เป็นยุคเทคโนโลยีก็เลยมีเรื่องเทคโนโลยี
เริ่มต้นด้วยสามัคคีเพราะต้องการความสามัคคีอย่าแบ่งสีแบ่งฝ่าย
ใช่ ใช่ เออเออเออใช่ใช่ถูกต้องประมาณนั้นแหละประมาณแน่นอนอยู่แล้ว
ประมาณนี้มั้ง นะ เออแล้วให้ใช้สติปัญญาคิดด้วยมีความรู้คู่ปัญญาแล้วก็รักษาความเป็นไทยเพราะว่าเราเราเริ่มเข้าสู่ความเป็นอะไร
อ่าครับครับ เกาหลี
<laughs> เกาหลี ผมจะบอกว่า globalize globalization อาจารย์
ชอบดูหนังเกาหลี
เออแต่เกาหลีนี่ใช่ใช่ <laughs> ตอนนี้นะผมเกาหลีมาเลย
เออใช่ไหมล่ะ
ผมเกาหลีไม่ว่าหน้าจะเป็นอะไรก็ตามผมจะเกาหลี
เออ เออ เออเออใช่
ผมเกาหลีจมูกเกาหลีคางเกาหลี
ใช่ใช่ใช่เพราะงั้นอย่าลืมเรื่องความเป็นไทย
แล้วก็ใส่ใจเทคโนโลยีเพราะว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของเด็กไทย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook
เป็นเป็นส่วนหนึ่งเออ
หรืออะไรก็ตาม
ของชีวิตเลยล่ะ
ครับ
เพราะเราต้องใช้เทคโนโลยีเป็นประโยชน์
ก็ก็ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขในวันเด็กและตลอดปีวันนี้เอ่อเราเริ่มต้นด้วยสาระเลยดีกว่า
มาพอสมควร ครับผม
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สองของของปีใหม่เราลองมาฟัง ภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ตัวชี้วัด
ผมไม่ได้มาฟังสัมภาษณ์เด็ก
ไม่ไม่ไม่วันนี้เราไม่เอาเด็กมา
อ๋อโอเคได้
เด็กไปเที่ยวหมดแล้ววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าคราวหน้าจะสัมภาษณ์เด็กลองเอาลูกๆอาจารย์มา ดีไหมครับ
ได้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 
ครับวันนี้เราลองมาฟังตัวชี้วัดจากคุณโอดีไหมอ่าฮะเป็นเป็นตัวชี้วัดทางทางธุรกิจว่าภาวะธุรกิจในเดือนนี้เดือนหน้าและเดือนโน้นจะเป็นยังไง
อืม
นะครับเชิญคุณโอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะในส่วนของทิศทาง
คุณโอชื่อจริงชื่ออะไร
นิรดา
นิรดาคุณนิรดาโอเค
นิรดา
รายงานเลยแล้วกันนะคะ ทางเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของโลกนะคะ ปีนี้ก็ค่อนข้างสดใสนะคะ เมื่อ Global Manufacturing พี เอ็ม ไอ นะคะ เขาได้ออกมารายงานว่า พี เอ็ม ไอ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าห้าสี่ เนี่ย มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงกว่าระดับ ห้าสิบ นะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนเดือนแรกนะคะ หลังจากที่หดตัวต่อเนื่องมา สาม เดือนนะคะ ล่าสุดเนี่ยปรับตัวมาอยู่ที่ ห้าสิบจุดแปด ซึ่งเดือนก่อนหน้าเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด ซึ่งไม่ค่อยดีนักนะคะ โดยดัชนีผลผลิต ดัชนีคำสั่งซื้อสินค้าใหม่ แล้วก็การจ้างงานเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงกว่าเส้น ห้าสิบ ทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเดือนที่แล้วเนี่ยมีการปรับตัวที่แบบค่อนข้างที่จะไม่ส่งสัญญาณที่ไม่ค่อยดีก็คือต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ นะคะแล้วก็ในในเดือนของธันวาคม สองห้าห้าสี่ เนี่ย ของสหรัฐเองเนี่ยก็มีการขยายตัวในอัตราที่มีการเอ่อเขาเรียกว่าอัตราเร่งค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ สูงสุดในรอบ แปด เดือนเลยทีเดียว ในส่วนของการจ้างงานเองนะคะ ทุกๆประเทศก็มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อเรามองไปที่ หกถึงแปด เดือนข้างหน้า เอ่อ โอ อี ซี ดี เขาก็ได้ออกมารายงานเช่นเดียวกันนะคะ ว่า หกถึงแปด เดือนข้างหน้าเนี่ยที่ทางเศรษฐกิจของโลกเนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่จะชะลอตัวลง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยูโรโซน
อืม อันนี้อัน อันนี้สำคัญนะ
ใช่ค่ะ จีน แล้วก็ตัวของญี่ปุ่นเองนะคะ แต่ว่าทิศทางของสหรัฐเนื่องจากว่าเขาค่อนข้างที่จะมีมาตรการออกมาในในเร็วๆนี้ ก็เลยมองว่าน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเองก็ส่งสัญญาณชะลอตัวตามประเทศคู่ค้าที่มีการหดตัวไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่น หรือว่ายูโรโซน แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัว ชะลอตัวลดลง แต่ก็ยังมีสัญญาณที่ดีอยู่ อย่างเช่น ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ของไทย
อืม
ชะลอตัวแต่ก็ไม่ได้แบบว่าถึงขนาดที่แบบลดต่ำลงมาก
อืม
นะคะ ตรงนี้น่าน่าจะเป็นทิศทางที่ดีสำหรับเศรษฐกิจของประเทศไทยเราค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
หมดแล้วนะฮะ
หมดแล้วค่ะ
ครับก็เป็น ภาวะเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น
ครับดีฮะมารายงานเป็นระยะระยะดี
ใช่เราจะได้เห็นความความเป็นไปนะเพราะว่าเราเคยพูดกันแล้วว่ามันมีตัวแปรทางเศรษฐกิจที่เราจะต้องจับตาดู
ครับ ครับครับครับ
ก็ก็จะเราก็ยกให้เป็นหน้าที่คุณโอในการที่จะมารายงาน
คุณโอครับ
ค่ะ
ประมาณเดือนละครั้ง
ครับ
เดือนละครั้ง
หรือหรือเมื่อมีเหตุการณ์อะไรมันเปลี่ยนแปลงก็รบกวนคุณโอนะครับ
พิเศษพิเศษ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณโอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณโอครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีวันเด็กด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
อ้าว
เราก็จะต่อกันด้วยครั้งที่แล้วเราทิ้งท้ายไว้เรื่องของอุตสาหกรรมเหล็กครับอาจารย์วิกรม
อันนี้ฉายหนังจริงนะ
วันนี้วันนี้อาจารย์วิกรมยังอยู่กับเราครับสวัสดีครับอาจารย์วิกรมครับ
ใช่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเรา ฉายภาพต่อจากครั้งที่แล้วที่เราพูดกันว่าอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ย ถือว่าเป็นผู้ร้ายของสังคมไทยหรือเปล่าเราทิ้งท้ายกันไว้อย่างนั้นครับ
ก็เอ่อเป็นหรือเปล่า ผมว่าวันนี้ยังไม่ยังไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วที่ผ่านมาในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมเหล็กในประเทศไทยเนี่ยมันก็เอ่อมันก็พัฒนาเติบโตขึ้นมานะครับ
อืม
ในแง่ของ ธุรกิจอะไรต่างๆมันก็มันก็โตไป ในในทิศทางที่เป็นไปตามเศรษฐกิจของประเทศนะครับจริงๆเราก็ไม่ได้เคยไปทำร้ายอะไรใครนะเพียงแต่ว่า มันอาจจะเป็นความรู้สึก หรือว่ามีคนรู้สึกว่าภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมอันนี้มัน มันไม่ค่อยน่าดูนะครับพอเราคิดอยากจะขยาย
อืม
ธุรกิจให้มันให้มันโตขึ้นไปจากเดิมเนี่ย มันก็เริ่มมีปัญหาอย่างที่ผมผมผมเล่าในตอนที่แล้วนะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยเราเราเป็นประเทศที่มีการนำเข้าเหล็ก มากเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการใช้เหล็กมากเป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน
อืม
นะครับ มันมีความต้องการการใช้เหล็กเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็พูดถึงว่าเราอยากจะให้มีการพัฒนาเหล็กคุณภาพสูง
ครับ
ให้มีการผลิตในประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้ทีนี้พอพอจะไปถึงตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการลงทุนสร้าง อุตสาหกรรมให้มันใหญ่ขึ้น ซึ่งพอหลายๆคนก็จะพูดถึงเรื่องการ สร้างอุตสาหกรรมเหล็กต้นน้ำ พอคนได้ยินคำนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนมามารุมมาตุ้มเยอะแยะไปหมดว่า
อ๋อ
โอ้โหมันจะไปทำให้เกิดภาวะโลกร้อนมันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องมลพิษ
ส่วนใหญ่มารุมมาตุ้มในทางต่อต้านมาครับอาจารย์
หรือ ก็ในทางต่อต้านเพราะว่าเขาก็บอกว่าโอ้ยแค่มาบตาพุดที่มีอยู่แล้วยังไปไม่รอดเลยจะ
อืม
ทำให้นี่ขึ้นมาเดี๋ยวก็จะไปกันใหญ่กันโตก็จะเป็นภาพลักษณ์แบบนี้นะครับมันก็เลย
ครับ
พอไปเรื่อยๆมันก็เลยไอ้โครงการเหล่านี้มันก็เลยเดินไม่ได้พอเดินไม่ได้มันก็มันก็มีปัญหากับตัวอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นอยู่แล้วก็ แล้วก็ ไม่ว่าจะไปที่ไหนพอเราพูดเรื่องเหล็กปุ๊บทุกคนก็จะมองเราเป็น เหมือนเป็นผู้ร้าย
ผู้ร้าย
เหมือน
ไปตลอด
ผู้ร้าย
เหมือนจะมีม็อบตั้งอยู่ข้างหน้ารอรออยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
จะไปประชุมเรื่องนี้ทีไรนะ
อืม
ทีนี้ถามว่าไอ้ที่มันเป็นอย่างนี้เขาคงไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆ เขาคิดขึ้นขึ้นมาเองอะไรเงี้ยนะครับต้องเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วถ้าอุตสาหกรรมเหล็กของไทยเนี่ยเรายังไม่ได้มีการพัฒนาไปถึงขั้นนั้นนะครับปัจจุบันก็อย่างเก่งอาจจะมีโรงหลอมเหล็กอะไรบ้างนะครับ ก็ไอ้ลักษณะของผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ไม่ถึงกับมีมากมายนะครับ
ครับ
จำจำเป็นแค่ไหนที่เราต้องมีอุตสาหกรรมต้นน้ำ
ก็อย่างที่เรียนอาจารย์นะว่าปัจจุบันเนี่ยเราเราใช้เหล็กอยู่สิบสี่ล้าน
สิบสี่ล้าน
นะครับ กว่าครึ่งเนี่ยเรานำเข้า
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของคุณภาพสูงแต่ที่ของคุณภาพสูงถ้าถ้าเราทำไม่ครบ
เจลา
วงจรเราทำเฉพาะกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยการพัฒนาเรื่องคุณภาพอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ลำบากนะครับเพราะ
ครับ ครับ
ครับ
ว่าเราคุมส่วนประกอบทางเคมีอะไรไม่ได้มันก็เลยจำเป็นต้องนำเข้าแบบทีนี้
อืม
ในในเชิง เศรษฐศาสตร์เนี่ยผมว่าพอมันมีตลาดใหญ่พอเนี่ยมันก็
ครับ
มันมีความสมเหตุสมผลที่เราเราอยากจะมีโรงงานเป็นของเราเองเพราะว่า
อืม
พอผลิตเองมันก็ มันก็มีความคุ้มทุนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ต้นทุนไม่ถูกกว่า
ครับ
อืม
แล้วก็ในแง่ของคุณภาพเราก็ควบคุมได้
ครับ
อืม
ถามว่าจำเป็นแค่ไหนมันก็ไม่ถึงกับจะตายแต่ว่าถ้ามันไม่มีเราก็ต้องซื้อเขาใช้เรื่อยๆไปนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมต่อเนื่อง ที่จะเป็นอย่างอุตสาหกรรมรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะขยายเติบโตไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนักนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวใน ในโลกนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวในภูมิภาคนี้
อืม
อืม
เพื่อนบ้านเราใช่ไหมครับอย่างอินโดนีเซียอย่างเวียดนามแล้วก็ล่าสุดอย่างพม่าอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
เขาก็คงจะต้องพัฒนาขึ้นมา
แล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ยผมว่าประเทศอุตสาหกรรมเกิดใหม่หลายๆประเทศอะนะครับมีพื้นฐานจากอุตสาหกรรมเหล็กต้นน้ำนะอย่างอินเดีย ก็เป็นใช่ไหมครับ
อินเดียก็เป็นทีนี้เมื่อกี้พูดเรื่องเกาหลีใช่ไหมครับ
เกาเกาหลีเนี่ยก็เป็นโอ้โหเกาหลีนี่ใช่เลยอ่ะ
อ่าเกาหลีนี่ผมยกตัวอย่างให้ได้เลยว่า
เกาหลีนี่ใช่เลย
จะสังเกตนะครับ เกาหลีเนี่ยเมื่อเมื่อสักสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยสี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมว่า
ครับ
ระดับเศรษฐกิจเขาเนี่ยแย่กว่าบ้านเราด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับเพราะยังเป็นประเทศประเทศประเทศกสิกรรมอยู่นะครับ
อืม อืม
แต่เกาหลีเนี่ยเนื่องจากผู้นำมีวิสัยทัศน์นะครับเขาต้องการที่จะพัฒนาประเทศเขา เขาก็เริ่มด้วยการสร้างโรงเหล็กที่เคยได้ยินเรื่องพอสโกนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเป็นเพื่อนของของประธานาธิบดีทางด้าน นะครับ ประธานของของของเกาหลีเนี่ยก็มีเพื่อนอยู่คนก็ก็มอบหมายให้มาสร้างโรงเหล็กขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
แกก็ก็สร้างโรงเหล็กขึ้นมานะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องอุตสาหกรรมต่อเรือ
ครับ
แล้วก็ตอนหลังก็มาถึงจะมีมามีรถยนต์
ครับ
เพราะเขามองว่าการมีไออุตสาหกรรมพื้นฐานเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ไปทำอุตสาหกรรมต่อเนื่องอุตสาหกรรมที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศได้
อืม
นี่พอเขาเริ่มด้วยเหล็กเริ่มด้วยต่อเรือ มันก็จะมาด้วยเครื่องจักรกลมาด้วยรถยนต์
อืม
มาด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นไอ้เกาหลีที่เห็นทุกวันนี้ มันก็เริ่มต้นมาจากการพัฒนาอุตสาหกรรมหนักมาก่อน แล้วก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงหรอกว่าอย่างโรงเหล็กในเกาหลีเนี่ยเราจะไม่เคยได้ยินเรื่องปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม
เพราะมันเป็นโรงเหล็กที่เพิ่งสร้างมาในยุคประมาณสัก
อืม
สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมา
คนคนส่วนใหญ่พอนึกถึงเกาหลีนะนอกจากภาพยนตร์เกาหลีแล้วนะก็คงจะนึกถึงเรื่องฮุนไดซัมซุงใช่ไหมครับแต่ไม่ค่อยมีคนนึกนะว่าเป็นเป็นประเทศที่
ใช่ แต่อย่าลืมว่าฮุนไดฮุนไดเนี่ยคือคือผู้ใช้เหล็กรายใหญ่ที่สุด
มีอุตสาหกรรมเหล็ก ใช่
แล้วอย่าลืมว่าฮุนไดปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้ผลิตเหล็กด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเราไม่ค่อยรู้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วงนั้นอาจารย์ครับเขาเขาต้านไหมหรือยังไง
ก็มันเกิดในช่วงผมว่าช่วงที่การเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างจะมีความสำคัญกับประเทศเกาหลีนะครับ
ครับ
อืม
เราจะเห็นการประท้วงแต่ส่วนใหญ่เป็นประท้วงเรื่องแรงงาน
มา
อืม
ครับ
ไม่ใช่ในไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องการประท้วงเรื่องปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
อ่า
เราคิดว่าเกาหลีที่พัฒนาอย่างอุตสาหกรรมเหล็กขึ้นมาเนี่ยปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เกือบจะไม่มีหรือมีน้อยมากนะครับเพราะมันเป็นยุคที่เขา
อืม
ประมาณสัก สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยโรงเหล็กที่เกิดขึ้นในยุคหลังเนี่ยจะเป็นโรงงานที่ที่ค่อนข้างจะมีเทคโนโลยีในการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ดี
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ใช่นะครับไม่ว่าจะเป็นในญี่ปุ่นในอเมริกาในยุโรปเนี่ย ยุคประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่แล้วหรือก่อนช่วงสี่สิบปีที่แล้วเราจะเห็นนะครับว่าในญี่ปุ่นเองก็มีปัญหานะครับเพราะว่า
ครับ
ทุกคนก็มุ่งแต่เรื่องของผลผลิตไม่ได้สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
มันก็เป็นยุคที่ย่ำแย่มากๆซึ่งไอ้ภาพลักษณ์อันเนี้ยมันยังติดหูติดตาคน แล้วก็ ก็จะเป็นเหตุที่ทำให้ให้นักอนุรักษ์ต่างๆก็มองว่าเออเรื่องนี้มันเป็น ถ้าจะมาไว้ประเทศไทยเนี่ย คงจะมีปัญหานะอะไรประมาณนั้น
ครับ
ตอนนี้ไอ้เนี่ยก็คือคือผมว่าจุดเริ่มต้น แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าไอ้ ไอ้การพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศไทยเองที่ผ่านมาเนี่ย เรายังไม่มีตัวอย่าง ดีๆที่ทำให้คนรู้สึกว่าเออมัน มัน
อืม
อืม
น่าเชื่อ
เนาะ
ใช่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 
ใช่ไหมครับ มันอาจจะไม่ใช่อุตสาหกรรมเหล็กแต่เราจะเห็น
เออใช่นะ
เราจะเห็นการพัฒนาอุตสาหกรรมที่สมุทรปราการอย่างเงี้ยเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่โอ้โหเต็มไปด้วยปัญหาเรื่องมลภาวะต่าง
อืม
อืม
ๆแล้วก็พอย้ายมาเอาคิดว่าจะจัดนิคมอุตสาหกรรมไปไว้ที่มาบตาพุด ผ่านไปสิบกว่าปีนะครับมันก็มีปัญหาที่คนก็ร้องเรียนขึ้นมาซึ่งไอ้เรื่องเหล่านี้ มันล้วนแล้วแต่เป็นตัวอย่างที่ ทำให้คนไม่ค่อย เชื่อมั่น
คือภาพที่ติดตาคนอะนะครับพอนึกถึงคำว่าอุตสาหกรรมสิ่งแรกที่นึกคือมลพิษ
ใช่ นี่พอพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราพอเราพูดเรื่องหยิบเรื่องเหล็กขึ้นมาเนี่ยมันแน่นอนมัน มันเป้ามันใหญ่แน่นอนทุกคนก็ต้องมารุมมาตุ้มซึ่งอันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่เราทำให้เรา
ครับ
อาอาจารย์ครับเอ่อที่เกาหลีไม่มีปัญหาเรื่องมลพิษเยอรมันก็เป็นประเทศอุตสาหกรรมไม่มีปัญหาเรื่องมลพิษทำไมมันอยู่กันได้แต่ทำไมเราถึงอยู่มันยังไงฮะปัญหามันของมันอยู่ตรงไหนแตกต่างกันยังไงฮะอาจารย์
ขยับเรื่องต่อไม่ได้ เอ่อปัจจุบันก็ ก็ ก็เอ่อลักษณะการพัฒนาในในในยุคหลังเนี่ยผมว่าสักสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอย่างอย่างเคสของเกาหลีที่ขึ้นมาใหม่นะครับหรือญี่ปุ่นที่ที่มีการปรับปรุงในช่วงหลังหรือแม้กระทั่งเยอรมันหรือในยุโรปเนี่ย
ครับ
ครับ
เขาก็จะมีการพัฒนาลักษณะที่ที่ นอกจากจะดูในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วนะครับก็ให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
อืม
นะครับก็เดินควบคู่กันไป แต่ทีนี้ เวลาพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมมันก็มันก็ต้องไปควบคู่กับการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วย
ครับ
ครับ
คือโดยธรรมชาติของคนเนี่ยนะครับคล้ายๆว่าถ้าเราไม่มีอะไรจะจะกินว่างั้นเถอะนะครับ
อืม
อืม
เราก็ต้องไปดิ้นรนหาว่าจะทำยังไง
ครับ
ถ้ามันไม่มีทางเลือกได้เนี่ยสิ่งแง่สิ่งแรกที่เราคว้าได้เราก็เอามาใช่ไหมครับ
อืม
มันง่ายสุดก็คือแปลของจากธรรมชาติ ยกตัวอย่างนะครับอย่างสมมุติว่า
อืม
เอ่อเราไม่มีอะไรเลยเราก็ต้องไปจับปลามั้งใช่ไหมครับจับปลาถ้าถ้าไม่มีการเลี้ยงปลาเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
เราก็คงจะจับกัน จนกระทั่งธรรมชาติมันสร้างไม่ทัน
ครับ
หรือว่าไอ้การที่เราจะไป ปลูก